ผมบูรณะเศียรพิฆเนศงานทีสีผมอะ งานทีสีปั้นด้วยมือ แต่จบแล้วผมปั้นในคอมครับ <laughs> ผมโดนรถชนด้วย ผมคงไม่มีแรงต้มดินอะไรครับครูบาอาจารย์ครับ แล้วปั้นไม่สวยเท่าเดิมกราบขอโทษนะครับ เนี่ย เน้นเส้นวิ่ง เห็นเส้น เส้นจากศีรษะ วิ่งจะมีเส้นอยู่ดูอยู่ผมพลิกแสงให้ดู เนี่ยจะมีเส้นวิ่งไงเงาเงากับแสง เส้นวิ่ง ความสวยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เส้นวิ่งไม่เท่าแบบ <laughs> เส้นวิ่งมากเลยในแบบ พยายามเก็บเส้นอยู่ครับ เส้นงานปั้นเนี่ย เก็บผิวให้เป่ง <laughs> ลูบแล้วลูบอีกลูบแล้วเกลี่ยดินอีก โอเคครับ ตรงนี้ยังปูดผูกขาดอยู่นะ โอเคครับเนี่ย เก็บไม่เนียน เน้นเส้นนะเนี่ย ชอบมากเส้นวิ่งอ่ะ เส้นงานปั้นวิ่ง เหมือนมาไม่ตรงกลางอ่ะต้องมาให้ตรงกลาง โอเคครับ <laughs> ดูเส้นเนี่ย เส้นวิ่งเนี่ย มันทำใหม่เลย อันเก่าเลยเละเทะ เดี๋ยวลองเชื่อมกับ เสียงเก่าดู นี่ โหลดไฟล์เก่าก่อน โหลดจากโน้ตบุ๊กมา มันอยู่ไหนเนี่ย ต้องมีโหลด เข้ามาแล้ว ID นะ เนี่ยดูจากงานที่สแกนมา โอ้มือแกนปั้นเก็บ เนี่ยดู <laughs> ปั้นเก็บอ่ะ เดี๋ยวผมเอาเสียง แบบนี้ จะเคลื่อนไหนนะผมปั้นแก้ ไหนล่ะครับ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวแป๊บนึงผมตัดเสียงเดิมออกไป ไม่ไป ต้องเคลียร์โพลีกอนก่อน โอ้โห โพลีกอน ป๊าบเนี่ย เอาเสียงเดิมแต่เริ่มกลับคืนมา อารมณ์เริ่มเป็นงานที่ติกลับคืนมาแล้วครับ เอาหายเฉย เอาหายเฉย เนี่ยครับ <laughs> เริ่มกลับคืนมาแล้ว <laughs> บูรณะ โอ้ย บูรณะเริ่มกลับคืนมาแล้ว ดินเก่าติดมาอยู่ ลบออกไม่หมดเลย เริ่มกลับมา โอเคครับ มือต้องยกขึ้นกว่านี้นะ เหมือนถึงหน้าอกเลย แต่ มันเก่าแล้วก็เลย ย้วยลงมา เดี๋ยวผมต้องเอามือดันขึ้นไป โอเคครับ เดี๋ยวคงได้บูชาองค์คเนศเนี่ย เดี๋ยวผมจะฉีดออกมาให้องค์แค่เนี้ย ขอพี่คเนศ ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับ ผมหยุดแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตาไม่ไหวแล้ว เน้นเส้นตรงนี้อย่างเดียว โอ้โห ไอ้เส้นวิ่งเลย ตรงงวงเนี่ย จากหน้าผาก เส้นนี้ ครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ จะสู้กับแบบเดิมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน องค์คเนศนะ อันนี้วัย หนุ่ม วัยแก่แล้ว ปั้นวัยแก่แล้วผม วัยชรา โอเคครับ นอนแล้วครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ หมุนกันสักทีหนึ่ง หมุนสักทีหนึ่ง อันไหนวะ คอมไม่เหมือนกัน หมุนสักทีหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาปั้นกันต่อครับ ขอให้องค์คเนศคุ้มครองทุกคนนะครับ ไปแล้ว ขอให้องค์คเนศคุ้มครองครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ บูรณะงานตัวเองไง <laughs> จะได้เอาดินไปต้มสักทีงานปั้นเนี่ย ไปต้มใช้งานนะ ไปแล้วครับ